สวัสดีครับทุกคนครับ test ครับ test test ลองมา test กันดูใหม่ มันต้องแชร์อย่างไร แล้วมันไม่แชร์ หน้าจอมันไม่แชร์ อ่ะลองดูแล้วกันทุกคนผมอธิบายอย่างนี้แล้วกันนะครับ อ๋อสลับกันอย่างนี้ More affinity but don't share your entire scope must share just a tab. อ๋อ มันเป็นอย่างนี้ อ๋อ โอ้ย อ่ะ โอเคโอเคได้ละ อ่ะลองดูทุกคนมาลองดูครับสนุกเลยเนี่ย นะครับทุกคนสวัสดีครับทุกคน This is TeacherBeever นะครับเราจะมาสอนเรื่องการ พูดภาษาอังกฤษความรู้สึกครับ วันนี้ผมพูดเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องของ หนังสือเล่มนี้ครับทุกคน นะครับ I Get English นะครับซึ่งผมเนี่ย เอาเนื้อหาของคุณแต้วนะครับของคุณแต้วเนี่ยในการให้สัมภาษณ์มานะครับ เล่มนี้ก็เอาเป็นเนื้อหานะคุณแต้วบอกว่าพูดถึงการเรียนสถาปัตย์ในความคิดของแต้ววิชานี้เป็นทั้งศาสตร์และศิลป์เป็นทฤษฎีที่ไม่ตายตัวนะครับ หนังสือเล่มนี้ปีไหนเนี่ย 2010 เห็นไหม ปีนี้ 2010 นะ ก็ปีนี้ 2023 13 ปีที่แล้วผมสอนนานไหม ผมสอนก่อนหน้านั้นก็คือปีนี้เป็นปีที่ 19 ครับอ่ะ ก็ลองดูแล้วกันนะลองดูลอง โอเค โอเคอ่ะลองมาดูกัน คืออย่างนี้ครับทุกคนเวลาเราพูดภาษาอังกฤษจากความรู้สึกเนี่ยมันจะเป็นการ เวลาพูดภาษาอังกฤษความรู้สึกนะครับ เวลาพูดภาษาอังกฤษเรามักจะเรียงตามภาษาไทยมาแถวหนึ่ง พูดถึงการเรียนสถาปัตย์ในความคิดของแต้วและวิชาที่เป็นทั้งศาสตร์และศิลป์เป็นทฤษฎีที่ไม่ตายตัว ใช่ไหมครับ เราก็ต้องเรียงภาษาไทยไปก่อน พูดถึง talking about เราต้องเรียงเป็นตัวต่อตัวไว้นะครับเราต้องไปนั่งร่างก่อนไปนั่งแต่งประโยคก่อนแล้วค่อยพูดถูกไหมคำว่าสถาปัตยกรรมหรือคำว่า architecture เนี่ยครับ architecture เนี่ย architecture เนี่ยคือเราสมมติเราไม่รู้ทำยังไงนะครับสมมติเราไม่รู้นะ สมมติเราไม่รู้นะ เราไม่รู้เราพูดภาษาอังกฤษยังไงบ้างนะครับอ่ะทำยังไง ดูนะ พูดถึงการเรียนสถาปัตย์ในความคิดของแต้ววิชานี้เป็นทั้งศาสตร์และศิลป์เป็นทฤษฎีที่ไม่ตายตัวนะครับ คืออย่างนี้ครับทุกคน เวลาเราพูดภาษาอังกฤษความรู้สึกเนี่ย มันจะเป็นเหมือนกระดาษหนึ่งก้อน เนื้อหานะเป็นหนึ่งก้อนเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเป็นหนึ่งก้อน เวลาพูดภาษาอังกฤษทั่วๆไปเราชอบเรียงภาษาไทยไว้แถวหนึ่งแล้วแปลเป็นตัวต่อตัวถูกไม่ถูกใช่ไหมครับ แต่การพูดภาษาอังกฤษในความรู้สึกเนี่ยสามารถจัดการกับ AI ได้ ต่อให้ AI มันพูดภาษาอังกฤษได้ดีแค่ไหนก็ตาม แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเราต้องการพูดในภาษาของเรา เราต้องการพูดในความรู้สึกของเรา ซึ่ง AI ไม่สามารถจะล่วงรู้ได้นะครับ ดังนั้นมันจะมีความเป็นธรรมชาติ ดูนะ พูดถึงเรื่องการเรียนสถาปัตย์ในความคิดของแต้ววิชาเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์เป็นทฤษฎีที่ไม่ตายตัว ประมาณแบบว่าการเรียนสถาปัตย์มันไม่แบบโทษที การเรียนสถาปัตย์มันไม่แบบ มันไม่แน่นอนนะครับ มันสามารถพลิกผันได้เหมือนกัน อยู่นะ ดูครูพูดภาษาอังกฤษนะ ถ้าครูไม่รู้จักคำว่าสถาปัตย์ architecture ทำยังไงดี ถามว่าทุกคนไปหาเปิดว่าสถาปัตยกรรมใน Google ได้ไหม ได้ แต่ถ้าเราไม่รู้ทำยังไงดี ดูนะ Yeah ครูเป็นแต้วนะ When I learn about designing building, designing นะ building กันนะ When I learn about designing building เมื่อฉันเรียนเกี่ยวกับเรื่องการออกแบบตึก เห็นไหมสถาปัตยกรรมเนี่ยไม่รู้ก็อธิบายเป็นการคำว่าการออกแบบเรื่องตึก I want to explain you something, but I don't know vocabulary ต้องการจะอธิบายคุณเรื่องแต่ว่าไม่รู้เรื่องคำศัพท์เรื่องนั้น Yes, it's about designing building เห็นไหม designing building หรือว่า buildings design outside and inside ภายนอกและภายใน I think this subject นะครับ this subject แปลว่าเรื่องนี้หรือว่า I think this ก็คือสิ่งนี้ก็ได้ It's ศาสตร์และศิลป์เป็นทฤษฎีที่ไม่ตายตัว It's a change like a art มันเป็นการเปลี่ยนแปลงคล้ายๆกับศิลปะ It's a art มันเป็นเรื่องศิลปะ It's a can change all the time, you cannot fix เห็นไหม It's about designing building หรือว่า buildings design outside inside จะเป็นออกแบบภายนอกภายในก็ตาม I think it's a change all the time, like a song, like a painting เหมือนกับเพลง like a painting, like a art เหมือนกับศิลปะ So you cannot fix, you cannot fix คุณไม่สามารถจะ fix ได้ You cannot fix, you cannot do same every day. You see, some building has a shape like this. Some building has a special shape. Some building has a special design. Some building has Europe design. Some building has Asian design. เห็นไหมเนี่ยพูดภาษาอังกฤษความรู้สึกนี่วันนี้ผม test เฉยๆนะคุณกุ้ง สวัสดีคุณกุ้งนะครับ สวัสดีคุณกุ้งครับ เนี่ยเข้าใจไหมฮะดังนั้นการมาพูดถึงการเรียนสถาปัตย์ในความคิดของแต้วและวิชานี้เป็นทั้งศาสตร์และศิลป์เป็นทฤษฎีที่ไม่ตายตัวการพูดภาษาอังกฤษจากความรู้สึกคือนี่คือเนื้อหาที่เราพูดนะ10นาฬิกาแบบนี้11นาฬิกาแบบนี้ คือมันยังอยู่ในเนื้อหาทุกคนยังอยู่ในเนื้อหาที่เราพูดอยู่ แต่พูดอย่างไรก็ได้ หรือ my friends, he is engineering เพื่อนผมเป็นวิศวกร but like he learned about a number, he learned about our calculating ก็คือเรียนเรื่องเกี่ยวกับการคำนวณ but designing building แต่ว่าการออกแบบตึก it's different because you cannot fix, you cannot do everything same. คุณไม่สามารถทำทุกอย่างเหมือนเดิมได้ because a building like a เพราะว่าตึกเนี่ย like a art, like a artist ตึกมันเหมือนศิลปิน Sometimes some building, some place, some country, Europe mixing with Latin, some place building like a Asian mix Japanese. So this subject, this field นะครับ this theory แปลว่าทฤษฎีนะ change all the time. You can design everything depends on your feeling. เห็นไหมนี่คือการพูดภาษาอังกฤษจากความรู้สึกพูดยังไงก็ได้ครับ หลาย ๆ คนเลยเข้าใจว่าอ๋อการพูดภาษาอังกฤษจากความรู้สึกเหรอ นี่ไง แล้วก็ไปเอา AI มาเอา Chat GPT นะแล้วก็มาตอบเนี่ยผมถามว่าทำได้คุณทำได้ แต่ว่าการพูดของคุณจะ ต้องไปหาคำตอบแล้วมานั่งพูดถูกไหมครับ คุณไม่สามารถจะพูดได้จากความรู้สึกของคุณเอง เพราะว่าคนเรามีความรู้สึกในแต่ละช่วงเวลาแตกต่างกันออกไปนะครับ ประมาณนี้ <laughs> ประมาณนี้ประมาณนี้ เอาประมาณนี้นะ ลองดูก่อน พูดได้หลายแบบครับอีกสักตัวอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับ In my dream สมมติ in my dream มาก่อน อย่าลืมการพูดภาษาอังกฤษความรู้สึกคือเนื้อหาเป็นแบบนี้ เราจะมีวิธีการทฤษฎีการบทความรู้สึก In my dream มาก่อน เวลาเราพูดภาษาอังกฤษ เราชอบคิดคำหนึ่งมาปุ๊บไปไม่ได้ เราก็เลยต้องไปหาคำที่เราเคยคุ้นเคยแล้วมานั่งเรียง ไม่เอา อย่างนี้ไม่ถือว่าพูดได้ So in my dream มันโผล่เข้ามา แต่เราต้องการพูดเรื่องสถาปัตย์ In my dream, I want to design very, very special building and very big and it's a top building, but it's not easy. อยากจะพูดว่ามันยาก แต่ไม่ได้ ยากไม่ได้ difficult ไม่มา It's not easy. It's not very easy. It's not very easy คือไม่ง่าย ไม่ง่ายเลย Because designing building หรือว่า architecture, you cannot fix design. Design, it's same same like a variety, like a pop dance, like a pop funk, like a rock, like a rock and roll, like a metal, like a R&B ใช่ไหมฮะประมาณนี้ประมาณนี้ทุกคน So this is architecture. This is a designing building. It's mixing number and arts together ประมาณอย่างนี้ครับ พูดยังไงก็ได้ ดังนั้นการที่เราจะไปแบบนี้ได้เราจะต้องรู้วิธีการพูดภาษาอังกฤษในความรู้สึกนะครับ ซึ่งทุกคนไปหาได้ในของ Skill Lane นะครับ Skill Lane เนี่ยครับ ไม่รู้มีคนดูหรือเปล่า <laughs> เอาประมาณนี้ประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวเราเจอกันนะครับ อ่ะ ผมลงไลฟ์สดประมาณนี้แล้วกัน ก็ไม่เคยไลฟ์ผ่านแบบนี้สักที โอเคทุกคนครับ แล้วเราเจอกันนะครับ สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย